มาอยู่แล้วนะครับเขารู้อยู่นะครับ ว่าตอนนี้นายสุเทพ เทือกสุบรรณ ครับแถลงการณ์อย่าเพิ่งนะครับ หลังจากที่เรามอบหนังสือให้ท่านผู้ว่าราชการเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะที่มาจากการเลือกตั้งของพวกท่านนี่แหละครับ เพราะฉะนั้นเราจะไม่ยอมรับตรงนี้ นั่นเลยครับ หลังจากเรายื่นหนังสือให้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดน่านนะครับ ความร่วมมือ และร่วมกันเป็น ผนังทองแดงเป็นกำแพงเหล็ก ให้รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง
ขออนุญาตพี่น้อง กลุ่มมวลชน นะครับ ชมรมแนวร่วมประชาธิปไตยจังหวัดน่านได้รีบนำสู่เสนอสู่ท่านนายกรัฐมนตรี แต่สิ่งหนึ่งที่รัฐบาลโดยการนำของท่านนายกรัฐมนตรี ย้ำมากับผู้ว่าราชการจังหวัดทั่วประเทศก็คือว่าแจ้งกับพวกเราส่วนหนังสือฉบับนี้จะได้รีบดำเนินการต่อไปครับขอบคุณครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตต้องไปวันรับของบริจาคกาชาดต่อนะ
หลังจากที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน สุวรรณต่อหน้าสื่อมวลชนทั้งหมดมาทำข่าวในวันนี้นะครับ ครับอาจารย์โย นับ1 ถึง 3นะครับ เดี๋ยวนะครับ เราจะฉีกออกเป็น4ส่วนนะครับ4ส่วน 4ส่วนครับเมื่อเสร็จภารกิจตรงนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปเป็นคณะ ไปที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดน่าน เพื่อไปให้กำลังใจ เจ้าหน้าที่ตำรวจ ของจังหวัดน่านเราที่
ไป